ข่าวดี ออม สุชา ให้กับคุณแม่ 3,000 คน ออม สุชา ช่วยคุณแม่ ออมแอม ช่วยค่านมผงเด็กอายุต่ำกว่า 3 ขวบ ให้กับคุณแม่ 3,000 คน ถือเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่ยื่นมือเข้าช่วยผู้ได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่อง โดยนักแสดงสาวออม สุชา และหวานใจแอมพิธาน เดินหน้าสานต่อโครงการ Milk for Mom ครั้งที่ 2 กับการช่วยเหลือค่านมผงเด็กแรกเกิดอายุต่ำกว่า 3 ขวบ ซึ่งให้กับคุณแม่ที่ได้รับผลกระทบช่วงโควิด -19 ซึ่งโครงการดังกล่าวเคยเกิดขึ้นแล้วในรอบแรกที่มีการระบาดของโควิด -19 โดยสาวออมได้เปิดใจกับทางทีมข่าวว่า โครงการนี้ทำมาตั้งแต่ช่วงโควิดปีที่แล้ว มีคุณแม่ที่ประสบความเดือดร้อน จากสถานการณ์เศรษฐกิจก็จะขอให้ส่งนมให้ได้ไหม ขอถุงยังชีพอะไรประมาณนี้ ก็เลยปรึกษากับพี่แอม อยากทำบุญกับน้องๆ กับเด็กๆ และคุณแม่ ก็เลยเกิดโปรเจกต์ Milk for Mom ขึ้นมา เลยทำโครงการที่ 2 ต่อ แต่อาจจะใช้เวลาในการตรวจสอบเอกสารของคุณแม่และเด็ก ทั้งนี้ยังเผยอีกว่าไม่ได้กังวลในเรื่องมิจฉาชีพเลย เพราะรู้สึกว่าวินาทีนี้ทุกคนลำบากหมด ในเมื่อเรามีเงินส่วนตัวของเราเท่านี้ ทำยังไงเราจะบริหารจัดการให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อให้เขาอยู่ในกลุ่มที่เราต้องการ ออมคิดว่าออมทำโครงการนี้ก็อาจจะกระตุ้นให้มีคนเห็นความลำบากของคนกลุ่มนี้ แต่ในอนาคตถ้ามีเงินเพิ่มก็จะทำเพิ่ม แต่ณตอนนี้เป็นจำนวน 3,000 คนไปก่อน และยังได้ส่งกำลังใจให้ผู้ได้รับผลกระทบอีกว่า ก็อยากให้กำลังใจทุกคนจริงๆ ไม่ใช่แค่แม่และเด็ก ทุกคนได้รับผลกระทบจากวิกฤตนี้ กระทบไปถึงเรื่องการกินการอยู่กันก็อย่าท้อ อยากให้ช่วยเหลือกัน เท่าที่จะมีกำลัง ถ้าสามารถยื่นมือช่วยได้ ไม่มากก็น้อย อยากให้ไปช่วยกัน เราจะได้ผ่านจุดนี้ไปสักที